<laughs> ไม่ได้เล่นมา 8 ชั่วโมง เพิ่มมาแล้วครับ 900,000 ไม่นานเป็นล้านแน่นอน อ่ะยินดีทุกคนด้วยนะครับ นี่คือเจ้า Sprunki อัปเดต 15 แต่ว่าเป็น part 2นั่นเองนะท่านผู้ชม <laughs> ทุกคนเนี่ยที่เป็นแฟน Sprunki เนี่ยรอคอยมาอย่างเนิ่นนานนะฮะ ซึ่งคลิปก่อนเนี่ยเราได้ทำการดูเจ้าตรงนี้ไปนะครับ นั่นก็คือเจ้าปรสิต Phase 3ท่านผู้ชม <laughs> เจ้า parasite Phase 3มาแล้วนะครับ ซึ่งมีตัวลับเนี่ยทั้งหมด 9 ตัวนะท่านผู้ชม สามารถกลับไปดูกันได้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับ สิ่งที่ผมจะทำในวันนี้ นั่นก็คือจะตามล่าหา Easter Egg นะครับ เพิ่มเติมกันนะครับ น่าจะได้ครึ่งหนึ่งนะ ประมาณ 10 วันหรือว่าสัก 10 อันนะครับ แต่ว่าผมไปอ่านคอมเมนต์มาอันหนึงนะท่านผู้ชม พี่ครับตัวชมพูเนี่ยมันไม่น่ากลัวแล้วมันปรับเสียงใหม่เรียบร้อยนะครับ ไปดูหน่อย โอเคสำหรับใครที่สงสัยนะครับ ตัวชมพูคือตัวอะไร <laughs> ไอ้เจ้าโบนี่นี่เอง เรียกได้ว่าเสียงนี่แสบดากเหลือเกิน <laughs> แสบดากไม่พอยังน่ากลัวอีกเรียกได้ว่าใส่ทีนี่หัวใจอยู่ตาตุ่มอ่ะพร้อมไหม <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะปรับไอ้มันไม่น่ากลัวหรือว่าผมโดนหลอก ไม่รู้แหละไปใส่เลยไปพร้อมมาเนาะหนึ่งสองฟึบ โอ้ โห โอ้เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนโอเค อ๋ออย่างงี้สิ มันดีขึ้นมากครับ <laughs> ไม่เหมือนครั้งก่อน แป๊บหนึ่ง ผมขอหาคลิปครั้งก่อนได้ไหมเนี่ยผมเจอคลิปแล้ว <laughs> ไปดูท่านผู้ชมนี่คือเจ้าโบเวอร์ชันเก่าสุดแล้วนะครับไปเราไปดูต่อโอ้นี่ครับนี่ดูนะดูน้ำเสียงเขานะครับ เจ้าพิงเหรอ เฮ้ย พี่ให้ใครเล่นเนี่ยน่ากลัวมากไม่กล้าใส่ครับ <laughs> ไม่ว่าจะใครก็ตามไม่กล้าใส่แน่นอน แหมเวอร์ชันดีดีขึ้นเยอะครับอ่ะ เดี๋ยวลองดู phase 2หน่อยเจ้าตัวชมพูเปลี่ยนไปไหม ไง101เจออีกแล้วเปลี่ยนลำโพง เปลี่ยนไปอีกแล้วนะหัวเปลี่ยนลำโพง <laughs> ตัวเยืดอีกแล้วมาครับ phase 2ไปโอ้โห โอเคแป๊บหนึ่งนะ <laughs> โอ้โหไปเลยไป <laughs> นี่มันยังน่ากลัวเหมือนเดิมแป๊บหนึ่งเอาเลน ทุกตัวมาเป็นเพื่อนหน่อยมาเป็นเพื่อนหน่อยมาเป็นเพื่อนหน่อยท่านผู้ชมมาครับเตรียมพร้อมกันอันนี้มันไม่ปรับนะท่านผู้ชมเฟส2โอ้ <laughs> ใครจะกล้าเล่นเนี่ยพี่ โอ้ ไปแล้วครับอาการหนักแน่นอนออกไปเลยอ่ะลองดูนะครับเฟส3ทุกคนในที่สุดทุกคนก็ปลอดภัยอีกรอบหนึ่งครั้งก่อนดูเรียบร้อยท่านผู้ชมนะครับคลิปก่อนกลับไปดูได้นะผมดูที่ทุกตัวเรียบร้อยแต่วันนี้อ่ะ เรามาดูเจ้าผิงนี่ประมาณนี้จำได้แล้ว นั่นก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับเจ้าพิงค์นะครับ เปลี่ยนแค่เวอร์ชันแรก <laughs> ให้มันน่ารักขึ้น ขอบคุณมากแล้วกัน งั้นเดี๋ยวเรามาต่อใน Easter egg กันดีกว่าท่านผู้ชมนะครับ เว็บเดิมนะฮะ นั่นคือ Parasite Sprunki Wiki นั่นเองนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าเจ้าเขาเรียกว่า Easter egg ทั้งหมดเนี่ยมีหมดเรียบร้อย แต่ว่าอาจจะยังโอ้โหดู <laughs> อันนี้ jump scare ท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ทำเสร็จเรียบร้อย เอาเป็นว่าน่าจะครบ ไม่ครบ ไม่น่าจะครบทีท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่งอัปเดตมาเมื่อ 8 ชั่วโมงก่อนนะท่านผู้ชม ใครมันจะหาได้ครบขนาดนั้น แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆก่อน ซึ่งครั้งก่อนเนี่ยเราเสร็จตรงนี้ใช่ไหมท่านผู้ชม เรามาต่อตรงนี้เลย นี่คือ Easter egg ที่ชื่อว่า Woman <laughs> ทำไมต้องเป็น Woman ซึ่งเจ้า Woman เนี่ยนี่ภารกิจเขายังอยู่อย่างนี้นะครับ วางเจ้า character ผู้หญิงเนี่ยทั้งหมดเลย มีทวันโก มีแวนด้า มีพิงกี้ พิงอ๋อพิงกี้ มีเจ้าตัวกรีดการเมื่อกี้ที่น่ากลัว แล้วก็โนยี่ <laughs> โนยี่คือใคร แต่ว่าก่อนที่เราจะไปลุย Easter egg กันแบบเดือดๆนะครับ ขอนิดนึงนะฮะ ร้านพี่ประกรณ์นะครับ ร้าน Roblox ชื่อดังนะครับ ไอเทม Roblox ต่างๆมากมายนะครับ ที่ดังในตอนนี้นะครับ ใน Roblox นะครับ มีหมดเลยนะฮะ ปลอดภัย1 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวเราวางตัวแรกคือเจ้าทวันโกแวนด้าพิงกี้ทวันโกแวนด้าพิงกี้ โอ้โหแวนด้า <laughs> ดูท่าทางจะไม่สบายนะ หาหมอไหมพี่ แล้วก็เรายังมีเจ้าแฟนด้ากิดการและโนเอะโนเอะคือใคร เราเอาเจ้าตัวกิดการมาก่อน แต่ว่าอันนี้คือน่ารักขึ้นเยอะนะครับ โนเอะคือเจ้าตัวนี้หรือเปล่า เอาเป็นว่าน่าจะเป็นตัวที่แบบเป็นตัวลับท่านผู้ชม เจ้าตัวแบ็กจีนแดงนี่ไง อ๋อ ใช่จริงด้วยครับจำได้แล้ว <laughs> คือเขาเป็นผู้หญิงนะท่านผู้ชมเจ้าตัวนี้ เรียกว่าแบ็กจีนแดงไม่ได้แล้วตัวนี้โถเป็นผู้หญิงจนได้ แต่ว่าผมก็เรียกว่าแบ็กจีนแดงเหมือนเดิมเนี่ยเสร็จเรียบร้อยติ๊ก อันต่อไปนะครับ เดี๋ยวนะ โอ้โห <laughs> เราเนี่ยต้องชนะเจ้าตีมูแบงค์นะครับใน obby เนี่ย แล้วก็ใช้โค้ดแทน โอ้โห นี่มันจะยากไปไหนเนี่ย สู้กับบอส โอ้ โอ้ อ่ะ เราเอาอันง่ายๆก่อนดีกว่า ปิดเสียงเจ้าดีมูแบ็กแล้วก็เดอะมีมิกซ์แล้วก็ไซมอนนะไซมอนเนะในเพจ3แล้วดูชื่อ <laughs> ขอโทษนะคุณไม่ได้ซิกมาโอ้ยนี่อะไรเนี่ย โอ้ยแล้วนี่อะไรอีกเนี่ย <laughs> ผมจะโดน jump scare หรือไม่ อ่ะ ไป phase 3ก่อน มา แล้วก็ไป phase 3ครับ นี่เรียบร้อย ทุกคนปลอดภัยอีกแล้ว เย่เรียบร้อย ทีมูแบ็กนะครับ ปิดเสียงเขา เราใส่เจ้าแบ็กแบ็กตัวนี้ไปก่อนเนี่ยหรือว่าตัวนี้ทีมูแบ็กไม่น่าใช่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน ไม่สิทีมูแบ็กคือเจ้าตัวนี้ไม่ใช่หรือไง แล้วก็ต้องปิดเสียงเขาหรอ ปิด <laughs> sorry นะ คุณไม่ sigma อ้าว เจอเรียบร้อย โอ้ เสียงเป็นไง เดี๋ยว จะมี jump scare ไหมเนี่ย เฮ้ยโดนเอ้ย โดนแน่ โดนแน่แน่มาหรือยังเนี่ย อะไรอ่ะ ไม่เห็นได้เลย <laughs> ไม่เห็นได้เลยครับ ปิดเสียงเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ
I N I N
<laughs> I am Simon
I M.
เนี่ยต้องทำยังไงอ่ะต้อง mute The Timu The Mimics แล้วก็ Simon in phase 3โอ้หรือว่าผมต้องทำตั้งแต่ phase แรกเดี๋ยวนะ <laughs> ตอนแรกคือเจ้าทีมูครับท่านผู้ชมคือตัวนี้ นี่ปิดเลยแปลกมาก <laughs> ปิดเลยเป็นไงได้ไหมปิดเสร็จเราไป phase 2ครับ เรามา phase 2เราใส่เหมือนเดิมครับไอ้นี่คือ The Mimics ปิดเสียงเลย <laughs> ปิดเสียงเหมือนเดิมโอ้โหจอสั่นไป phase 3และใส่ตัวไซมอน
I M I M I 1 I N
ฉันไซมอน
S S S S
<laughs> ปิดเสียงนี่เฮ้ยไม่ได้อีกเหรอวัดมันทำยังไงเนี่ย
A few moments later.
ต้องตัวอื่นมาด้วยหรือเปล่าลองดูเนี่ยไม่ได้ครับอันนี้รู้สึกว่ายังจะบั๊กอยู่นะคือเราก็ทำตามเรียบร้อยแล้วผู้ชมก็คือมิวนะครับถือว่าผมทำสำเร็จแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเจอแล้ว <laughs> ไม่ได้อันต่อไปนะครับนั่นคือเจ้าปอกปอกแป๊กแป๊กแบบโอ้เป็นสลาไปแล้วครับ <laughs> คือคุณต้องใช้โค้ดนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยโอ้เจ้าปอกปอกแป๊กแป๊กเป็นสลามชื่อโค้ดนะครับสมูทกี้คล้ายๆกับสมูทตี้หรือเปล่า smooth อะนี่โอ้ โอ้ใส่ปุ๊บได้เลย <laughs> ปอกแป๊กแป๊กเดี๋ยวพิบผมยังไม่ได้ใช้โอ้ เริ่มรู้สึกว่า <laughs> เริ่มรู้สึกว่าเบลอโอ้เบลอมากโอ้เบลอมาก โอ้บิวไซมอน
I M
I am ไซมอน
M I 1 I N
โอ้ทุกอย่างมัน อ๋อ
I M.
ใช่ครับดูดมานั่นเองโอ้โหนี่อะไรเนี่ย <laughs> มาเพียบอันนี้มิวได้ไหมมิวในหมวดนี้โอ้เริ่มโอ้เริ่มตาลาย โอ้มาทุกคนมาเลยครับทุกคนมาเลยครับ <laughs> ทุกคนทุกคนเริ่มตาลาย อ่ะก่อนที่มันจะตาลายไปมากกว่านี้ผมว่าพอก่อนดีกว่า <laughs> เรียบร้อยขอบคุณมากเจ้าสมุตกี้ ปอกปอกแป๊กแป๊กแบบลายตาสุดๆอู้อันนี้น่าสนใจมากตอนนี้เนี่ยฉันเริ่มโกรธแล้วจริงๆนะ <laughs> เจ้าเลสเหรอโอ้นี่มันน่ากลัวเกินไปหรือเปล่าเนี่ยในเพจหนึ่งเนี่ยเราปิดเสียงเจ้าเลสเนี่ยให้นานพอที่เขาจะเริ่มรู้สึกโกรธ <laughs> โอ้ได้มาครับท่านผู้ชมน่ากลัวอันนี้น่ากลัวรีเลยครับอันนี้ตาลายโอเคนี่ผมจะทำเพื่อทุกคนนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะโดน jump scare ผมอาจจะไม่มีคลิปลงต่อไปเพราะผมอาจจะช็อกตายอยู่ในห้องปิดเสียง นานพอนี่ดิเริ่มโกรธเริ่มโกรธแป๊บหนึ่งขออนุญาตใหม่นี่ปิดปุ๊บตอนแรกนะครับหน้าตาแบบปกติมาก <laughs> คือเจ้าเลสเนี่ยมันเป็นคนที่แบบขี้โกรธอยู่แล้วเนี่ยเริ่มบึ้งเริ่มบึ้งแล้ว ว้าว เฮ้ยใจเย็นเจ้าเลสเราแค่ปิดเสียงแกเองอ้าว โกรธมาก เฮ้ย เริ่มร้องเพลงออกมาเองแล้ว โอ้ โอ้
Now, I'm really mad.
ตอนนี้เนี่ยโคตรโกรธ โอ้ โกรธมากเจ้าเลสผลิตออกมาไม่หยุดซะด้วยพังแล้วครับตอนนี้พังไปหมดแล้วครับ <laughs> แล้วถ้าเรายังปิดอยู่อ่ะ ลองผมลองปิดแบบเยอะๆเลยท่านผู้ชมเอาสัก100ตัว ดูซิมันจะเป็นยังไงท่านผู้ชมโอ้โห <laughs> ปีศาจเจ้าเลสขี้โกรธจริงๆตัวที่สอง
I'm really mad.
ฉันเนี่ยโกรธมากอ้าว โอ้ เต็มไปหมดเลยตอนนี้ตอนนี้นะครับ99อัน100เนี่ยไม่มีอะไรเลย <laughs> เอาเป็นว่าเพื่อความสบายใจผมและกันผมอยากให้มัน100อัน ไปเลย เสียงอะไรก็ไม่รู้ประมาณนี้แล้วกันนะครับในยามเช้าๆนะครับพอหอมปากหอมคอกันนะฮะเดี๋ยวค่อยมาหาต่อได้มาได้ประมาณ 4-5 อันโอ้โห <laughs> แล้วแบบอันที่ผมข้ามมาเนี่ย boss fight อย่างเงี้ยคือน่าจะแบบอันละชั่วโมงแน่นอน <laughs> คือมันเพิ่มความยากขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยเนี่ยแบบไออะไรพวกเนี้ยโอ้โหยากมากนะท่านผู้ชมแต่ไม่ต้องห่วงนะครับครบแน่นอนส่วนนี้คือไม่ได้นะคือทำได้แล้วแต่ว่ามันไม่ให้ achievement นะครับผมเก็บได้ประมาณ40อันแล้วเหลือแค่10อันเองเนาะถือว่าเหลือแค่อีก10อัน <laughs> มันบั๊กอะโธ่โอเคเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ อีกเพียบแน่นอน